จวดจอมสีก <laughs>
นะครับบ๊ายบาย
อืม
ท่านผู้ชม
อืม
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะท่านผู้ชม
ฮะ เฮ้ย สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีทักทาย อยู่ที่ไร่อ้อยค่อยรักอีกแล้วครับกับการใส่อ้อยวันที่สองครับพี่น้องมื้อนี้ สิแล้วหรือบ่แล้วยังบ่แน่ใจครับ แดดเหมือนเดิมครับ
มื้อนี้ก็สิบ่แล้วดอก
ร้อนคือเก่าครับมันสิร้อนกว่าเมื่อวานอีกบ่พี่น้องมื้อนี้
ฮ้อน เที่ยวแล่นเข้าแตะห่ม สวัสดีจ้าพี่น้อง ในกลางแสงแดดอยู่ในป่าอ้อยคือเก่าน่ะ
ใส่ปุ๋ยไว้แผนกเติมปุ๋ย
อยู่ไร่อยู่นาแผนกผสมปุ๋ย
โคตรแดดไหมพี่น้องเอ้ย
ผสม เมื่อยอยู่ได้ผู้ผสมปุ๋ยก็ได้ เอาเอาไว้บ่หันบ่ไว้ก็ตักออก
แจ่มแจ้งคัก
เจ้าไร่เจ้านาทำมาหากิน อาชีพ แนวเลี้ยงชีพ เจ้าไรอ้อยเจ้าไร่นา
อืมมาใส่งานยูทูบเบอร์ระดับยูทูบเบอร์ให้มาใส่ปุ๋ยอ้อยได้จั่งใดนี่
ยูทูบเบอร์ก็ตกกระป๋องพี่น้องเอ้ย
<laughs> ยูทูบเบอร์ตกกระป๋อง
เดี๋ยวมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนานำพ่อนำแม่แล้ว ต้องหาเงินส่งลูกเรียนบัดนี้ อ่ะ
หลายเวียกขนาดพี่น้องซับหน้าซับหลังบ่ถูกแล้วครับ คอมเมนต์ก็บ่ได้ตอบเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้ ว่างๆเดี๋ยวค่อยสิเข้าไปตอบทีหลังครับ ทั้งยากลูกทั้ง ยากเวียกครับ
ซักผ้ารีดผ้า ลูกไปโรงเรียน
เอาละครับทั้งโคกแล้วแล้ว เดี๋ยวทั้งธงครับ
เพราะว่าปุ๋ยสิบ่พอหรอกเดี๋ยวเบิ่ง
เดี๋ยวทั้งธงอีกประมาณหกไร่ครับ ฝั่งนี้ยี่สิบสี่ไร่แล้วแหละ ไม่ซักสิไปเล่นน้ำครับถือแหไปแล้วครับเดี๋ยวนำเบิ่งไปซักครับบัดนี้ หาแนวกินสวยครับพี่น้องข้าวเที่ยงครับ อ่า เดี๋ยวจะฟังธงครับฟังโคกแล้วแล้วครับสองมือ วันนี้ไม่แน่ใจว่าสิแล้วบ่แล้ว
บางโคกนี่มันยี่สิบหกไร่กว่า
โอเค
ว่ามันยี่สิบสี่เด้ มันทั้งหมดมันสามสิบสองสามสิบสามไร่
เดี๋ยวจะฟังข้างล่างครับบัดนี้ เรียกบ่มื้อนี้ ไปนำเบิ่งไปซักก่อนครับ หาแนวกินสวยพะนะ เฮ็ดหยังกินอ่ะ
ต้มปลา
โอ้
เออเอาข้าได้บ่ฮู้อยู่สาก็มีอยู่เด้อค่ะ
ยายบ่มีค่าบ่
อันมาต้มก็ย่างมันก็ก็มีอยู่ของกรอบของพ่อลุงเพิ่นมั่งไปอยู่ นี่ก็หน่อยๆ ตะไคร้ตะไคร้มันหามานำหมด
เอาครับพี่น้อง หาแนวไปกินเที่ยงครับมาเนี่ย หัว จอมสีก
คือมิดเลยนะ โอ้ โอ้ไข่อ้อมจีบเลยบ่ แหบ่เนาะ
ให้จวดๆเลยพี่น้อง เลี้ยงไว้พอได้กินอยู่ครับย่ำลงไห้ลงหน้าจังซี้ครับ
มันบ่อนอยู่เครื่องแหตัวนี้ คือบ่ตึงบ่ตั้ง โอ้ถึงอยู่เว้ยเออ ปลานิ่มพี่ อืมปลานิ่มหน่อย ปลาตะเพียนบ่ทันบ่คือบ่ต่ำบ่ ปลานิ่มหน่อยโอ้ โอ้ กินรถบาทเดียว แล้วมุดแล้ว
ยกเป็นโซ่ด้วย
ถ้าคิดเนี่ยพันเนี่ยบาทเดียว
ครับ
เหลือกินแล้ว
เออแต่หน่อยปล่อยขึ้น นี่นะคุณผมซื้อมานี่ รุ่นนี้กัน ไม่ไล่เด้อ ข้าวเดียว หนึ่งข้อสามนะ สามสี่หนึ่งตัว ได้แล้วครับพี่น้องแนวกินครับนี่ ปลานิ่นครับ ตำบักหุ่งครับพี่น้องบ้านนี้ กับต้มปลา ฝีมือคุณย่า
คุณยายคุณยาย
เอาเลียนลงถุงเด้อ
<laughs> ได้เรียนลงมันก็อยู่ทงแล้วล่ะ ต้องแซ่บแหน่ แซ่บแซ่บแซ่บทั้งเผ็ดทั้งแซ่บแซ่บเขาถึงสวง <laughs> แซ่บบ่แซ่บก็แซ่บเอาตัวเจ้าของตำ เออ สวยเหรอ ตัวตัวหลังนี่สิบ่สวยปานใด
ใส่สมุนไพรบ่มื้อนี้
บ่ เป็นสักบ่ได้หามา ตัวนี้อยาก หักจักหน่อย
น้ำลงบาดนี้
ก็งามต้น ก็น่ากินตัวมัน
ครัวเถียงนาครับมื้อนี้
โอ้ยเป็นตาแซ่บพี่น้องนี่
ต้มปลานิ่น
ต้ม
กับตำบักหุ่งครับ
ปลาใส่ข่าใส่ตะไคร้
มากินข้าวกันครับพี่น้องบ้านนี้
ส้มตำ ต้มปลา ใส่ข่าอ่อนๆเออจ้าพี่น้องบัดนี้
กินข้าวเที่ยงครับ
ได้เวลากินข้าวสวยข้าวเที่ยงแล้ว ไป ไปโมงกว่าๆ <laughs> จั่วแล้วได้
ต้มปลากับตำบักหุ่ง
ข้าวเที่ยงมันก็บ่ได้เที่ยงเป๊ะดอก
ยามเฮ็ดไร่นาก็จั่งซี้
ส้มตำต้มปลาพี่น้อง ถือกันไปยัง ลองข้อ
เด็กใหม่ๆกินข้าวผมยังกระแซบดอก
เขาอยู่ทงเพิ่นว่าแซ่บ
ข้าวปลาข้าวหน้าบ่
เขาปลา
แล้วว่ามันใส่ปูไว้
แล้วถ้าปุ๋ยพ่อ ปุ๋ยสิบ่พอเลยเบิ่ง สักสองถุงสิพอกู
ใส่หมดแล้วบ่รู้จักดอก
ใส่เบิดก่อนจ้ะ
อืม มันเข้าไปเอาหรอกมันพอกระเทือน มันก็เหมือนในทั้งไฟ
ต้มปลานิ่นพี่น้อง ต้มปลานิ่นกับตำบักหุ่ง ต้มตำ ปลากับปลาอยู่สา บักหุ่งกับบักหุ่งอยู่หน้า <laughs> ครับนี่บ่มีแนวซื้อ แนวซื้อก็สิบักเก็ดแค่ เสียแต่บ่มีผักบุ้ง ให้มีผักบุ้ง พอลงไปไถดำหน้าแล้ว
ดำหน้าแล้ว
ยอดงามๆอีหลีอยู่ตะกี้ ผักบุ้งส้มตำมันยังถือกัน
ขาดสมุนไพรครับมื้อนี้ ต้มปลา เนื้อใส่สมุนไพรโอ้ย สดเอาสดเอา เขาเราก็เฮ็ดงานต่อแล้วครับพี่น้องใส่ปุ๋ย บ่แล้วก็สิแปะแล้วนะครับมื้อนี้
ยังไปอยู่รอเถียง
มันสิลงดำหน้าตัวนี้ใส่ปุ๋ยไว้แล้ว
มันเป็นวัฏจักรชาวไร่ชาวนาจังซี่ล่ะพี่น้อง เฮ็ดไร่เราก็เฮ็ดนา อาชีพของเรา อาชีพอิสระแต่ว่าหังบ่รวย
ไปวันนี้ตากล้องจะไม่ได้กินข้าว ตากล้องผู้บ่ยอมบอกกล้อง นี่ครับพี่น้องชีวิตเกษตรกร ข้าวสวนอ้อย เฮ็ดได้มาขายก็ หักค่าปุ๋ยค่ายาค่าไถไป ถูกต้องครับ โอ้เจ็บบ่า ปุ๋ยหนัก ย่างเบิดมือครับ อ้อยใส่ตอนมันสูงโพดเลยใส่ยากจักหน่อยครับ อ้อยท่วมหัวแล้ว ใส่ช่วงเพียงขาเข่าพอดี ทำนี่พอใส่ดีๆอยู่ครับ ต้นนี้หน่อย ผักบายครับพี่น้อง โอ้ ใครเนี่ยครับล่มบ่นี่ ยามบ่ายส่งเฮ็ดงานง่ายง่ายกว่ายามเช้าอยู่
มันนี่เขาก็หมู่บ้านอยู่ มันต้องมีลมอยู่
เทิงบ่ฮ้อนเท่ามื้อวานครับ
ฮ้อนอยู่ลมอยู่
โอ้ปุ๋ยนี่ขายดีแล้วเบิดจักสอบปุ๋ย
ผสมปุ๋ยกับผสมอยู่เบิดมือ
นี่คุณยาย
ตัวแล้วได้ก็บ่เป็นสี่สิบเต็ม
สอบละเท่าไหร่บัดนี้
สี่สิบกว่า
สอบละเท่าไหร่บัดนี้
ตอบละพันกว่า
<laughs> โอ้ย
พันเท่าไรบ่บอกเพิ่นดอก ถ้าสิเป็นโฆษณาปุ๋ยเพิ่นพ่น
สอบละพันกว่าพะนะ
แต่ว่าบอกแต่ว่าพันกว่า เอออะไรก็สิได้ซื้อใส่ตัว ถึงบ่ใส่ก็บ่งาม
เฮ็ดหยังก็เบิดไปนำอันนั้นเนาะ เฮ็ดอ้อยก็เบิดไปนำจั่งซี้ล่ะพี่น้อง
เสื้อสิว่าเสื้อสิเหลือเป็น
ซั่วสิเหลือได้เงินมาใช้ จักค่าไถค่าปุ๋ยค่าไถเบิดจักบาทปีนี้
ค่าไถมันก็บ่ได้ปลูกเทื่อเดียวพร้อมกันเนาะมันก็ปลูกไปนำ จักไรล่ะประมาณสองหมื่นกว่าค่าไถ
ค่าไถสองหมื่นกว่าค่าปุ๋ยอีก
มันบ่ได้โละเทื่อเดียว
ค่าปุ๋ยเท่าใด
ฮะ
ค่าปุ๋ยเท่าใด
ค่าปุ๋ยสี่หมื่นกว่า ค่ายาอีกสองหมื่นกว่า <laughs> บวกเข้าไปแปดแสน
แปดแสนเนาะขายว่าได้จักบาท
<laughs> ค่าแห้งบ่ทันมี ค่าแห้งบ่ทันมี
ขายไว้ได้ไร่ละหมื่นบ่นี่แต่
ขายได้ไร่ละหมื่นก็สิประมาณสามแสน
หักแล้วก็
นั่นแหละกำไรก็ได้ กำไรก็สิอยู่ประมาณแสนกว่า สองถึงสองบ่ ก็อาจจะถึงอยู่แล้วคันบ่หักค่าแห้งเจ้าของ <laughs> มาตั้งหักหัวมันล่ะ
ปุ๋ยมันแพงเนาะ
ค่าแห้งพญาจักร
ค่าไถค่าปุ๋ยก็ไปหลายแล้วพี่น้องเอ้ย เออ
เออไง
ครับใกล้แล้วแล้วครับคิดว่าสิแล้วมื้อนี้แหละครับ
ใช่แล้วล่ะ
พอดีบ่ปุ๋ย
เราอยู่ดอกถ้าปุ๋ยถ้าปุ๋ยพอ
ถ้าปุ๋ยบ่เบิดครับ เพราะว่ามันเหลืออยู่หัวหัวพุ่นหน่อยหนึ่งครับ
ถ้าบ่แล้วสิมันปุ๋ยบ่พอ
เรียบร้อยครับพี่น้อง พอดีครับ เวลาเข้าไปรับลูกพอดีครับ แล้วแล้วครับใส่ปุ๋ยไว้ ต่อไปก็สิแม่น ไถไถนาฆ่าหญ้าแล้วก็ ถอนกล้าดำนาครับเตรียมงานนาสำหรับดำนาครับพี่น้อง ฤดูลงนามาถึงแล้วครับพี่น้องสิได้ดำให้ดำนาแล้วครับ ใส่ปุ๋ยไว้ภารกิจป่าอ้อยเสร็จสิ้นครับ อ่า ครับแล้ว
เราเก็บถุงมัน แล้วก็รอแรก ฮ้อน นี่เราเพราะวันเดอันนั้นมันแกน ไหลลงอันนั้นเบิดนั่นล่ะ
ไปครับพี่น้องเข้าบ้านมานี่แม่เอาปลาเมียน้ำเด้อแม่ ยินมาล่ะ เอาปลาเมียน้ำมาได้อล่ะ
ฮะ
ปลาเมียน้ำแน่ ไม่ได้เอาเด้อ
ไปมาเขา นั่นไปมาเขาเนี่ยเด้อ ได้กันไปเนี่ย
เข้าบ้านครับไปครับเด็กหน่อยพี่น้องนี่ เอาอยาก โอ้ ปวดปลาครับ ปลาระบมเบิด เฮ็ดเวียกรถพุ่งสิรถให้บอกพี่น้อง มีแต่ใหญ่ไปหน้าแท้ โอ้ อยู่บ้านผู้ใดก็ท่วงแต่ว่าอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น น้ำใหม่ก็บ่ได้หาพี่น้องเหงา หลายครับแต่อยู่เที่ยงนี่ก็เห็นหลายเนาะ นะ เสียดายครับเหงาถิ่มบ่ซื่อ อยู่สาก็หลายเนาะครับเหงาไปหลายเนาะแล้ว บ่ได้หาเลยครับช่วง สองสามมื้อมานี่ ลาไปกับบรรยากาศเด็กน้อยเฮ็ดการบ้านครับพี่น้อง บีเอ็ม กับออโต้บีเอ็มฝึกเขียนหนังสือติ ยังไงเจ้านี่
เอ็มพูดเขียนหนังสือ
ตัวน้อยนี่ ระบายสีสวยครับ ไหนเอามือออกให้ท่านผู้ชมดูหน่อยสิครับ เอามือข้างนี้ออกก่อน โอ้ยยักษ์เขี้ยวใหญ่ตัวน่ะ ระบายสีสวยจังเลย
เอ็มจะเขียนยอยักษ์เหมือนออโต้ เขียนเขียนหน้าโอดเหมือนโก้นะ
หน้าโอดหน้าหน้า หน้าน้ำเงินเลยเลยหน้าโกรธแล้วนะ
ก็ทำไมไม่เอาสีดำ
อาลาท่านผู้ชมแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
อืม อืม
ท่านผู้ชม เดี๋ยวเจอกันใหม่นะท่านผู้ชม
ฮะ โอ้ย ลาไปก่อนครับพี่น้องโชคดีสวัสดีครับผม อ่าระบายให้เสร็จนะใกล้เสร็จแล้ว
ฮะ เดือนมิ มิถุนายนใช่ไหม
ครับ
ตอนที่เราอยู่เดือนมิถุนายน
วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
วันนี้วันที่ยี่สิบสาม
โอเค